สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ เข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะคะท่านค่ะ วันนี้บรรยากาศก็จะอยู่ กลางป่าเขาลำเนาไพรนะคะ แม่ควานพาทุกๆท่านมาดูแปลงหญ้านะคะที่ เขาแบ่งให้นะคะ ครอบครัว ละหนึ่งไร่นะคะ ซึ่งครอบครัวน้องครีมนะคะก็ได้หนึ่งไร่นะคะท่านขาวันนี้พ่อแอดก็ กำลังนะคะจะมาปลูกหญ้านะคะ มังกรสวัสดีครับ อุ้ยมังกรไม่ได้ใส่หมวกเลย เอ๊ะไปไปหาป้าไป อ่าวันนี้มีเด็กมาช่วยปลูกด้วยนะคะมาช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานนะคะ บริเวณนี้นะคะที่เป็นบริเวณที่เขาแบ่งให้ ช้างตกงานนะคะครอบครัวละหนึ่งไร่นะคะท่านขา ครอบครัวน้องครีมมีช้างสี่เชือกนะคะก็ได้แค่ไร่เดียวนะคะ โอ้ ปลูกหญ้าพิสดาร สวัสดีครับพ่อแอด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะ จะขึ้นไหมเนาะ ฮะ พ่อควานจะขึ้นไหม
ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับ
ไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะคะ นี่ค่ะก็บริเวณนี้นะคะที่ยกล่องแล้วก็ปลูกนะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้นหรือเปล่านะคะต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝนนะท่านขา ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ เป็นกำลังใจให้นะคะช่วงนี้แม่ควานพ่อควานนะคะก็จะ ใช้เวลาส่วนใหญ่เลยนะคะก็คือ มาดูพันธุ์ตอนแรกก็คือมาดูเขาไถกลบแล้วก็เก็บเศษ ไม้เศษอะไรออกนะคะแล้วก็จะวางไว้แบบนี้นะคะแล้วก็
โอ้มีผู้ช่วยมือหนึ่งแล้ววันนี้
อ่า เก็บไปทำฟืนด้วยนะคะ เอาผู้ช่วยมือหนึ่ง เสื้อเขียว อ่ะ อ้าวโหผู้ช่วยมือหนึ่งของคุณแม่ของคุณพ่อนะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงาน อยากกระบันด้านคุณ
นี่หอนนึงหอนนึง
ไอ้กระบันดันคลั่ง
เอ๊ะมันกับบันนี่ หอนสิ
<laughs> หอนละเต้ <laughs> นี่นะท่านค่ะนะคะ ที่เห็นตรงนี้ไม่ใช่ที่แม่แก่นหมดนะคะไม่ใช่ที่ของครอบครัวน้องครีมหมดนะคะเป็นที่หลายๆบ้านหลายๆครัวเรือนนะคะ อ่า ส่วนอีกซ้ายมือนะคะข้างหน้านี้ค่ะนี่ค่ะท่านคะเห็นรถแมคโครไกลๆไหมคะ อ่าจุดนั้นก็กำลังบุกเบิก ให้กับครอบครัวที่ยังตกหล่นนะคะยังไม่ได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ช่วยเหลือชาวช้างตกงานนะคะให้มีแปลงหญ้าได้ปลูก หญ้านะคะหรือว่าปลูกอาหารให้กับน้องๆช้างทานนะคะซึ่งเป็น ช้างตกงานนะคะทุกท่านค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราก็จะสู้นะคะเพื่อน้องๆช้างนะคะเพื่อ เด็กๆนะคะได้มีอาหารการกินทานค่ะทุกท่านค่ะเราทำได้หมดเลยนะคะ
ไปช่วยนี่ทำไมเร็วแท้ ไปกูไม่ทันแล้วนี่
ไอ้เยอะ ไอ้เยอะ สุดยอดเลยอ่ะมังกร
เลยว่ะ อย่างนี้ไหม
บอกบอกขยับไปข้างหน้าอีกเด้อลูก เออเนาะเห็นเนี้ยจะได้เสร็จเร็วลูก อ่ะ ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไอ้เหี้ยขยับไปอีกขยับไปอีกอ่าลายไปอีกประมาณประมาณให้ถูกอ่า เอาเอาหมวกแม่ใส่ไปใส่ไหมลูก ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละวางไว้เลย อ่ะใส่หมวกเอาแม่ไหม
ยกเบรกไปครับไว้ข้างข้างหน้า
อ่ะอ่ะละ อ่า
ใส่ตรงไหน
ใส่ตรงไหน ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นี่นี่อย่างนี้ค่ะ อ่ะสวมสวมเข้าไป ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะอย่างนี้ก็ได้อ่าโอเค ไหน ไอ้ยา <laughs> ไอ้ยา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  ไอ้ยา ภาวนาให้เกิดนะ
น้องช้างจะได้มีกิน
ใช่ไหมพ่อ
รายหนึ่งก็ได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง
อ่า สำหรับช้างครอบครัวไม้ขวานนะคะไร่หนึ่งก็ประมาณนั้นนะคะเพราะว่าช้างหลายเชือกนะคะ อ่ะ ไกลๆนู้นก็จะเป็นแบบ บุกเบิกนะคะ
เมื่อวานแดดไม่ออกนะปลูกหญ้าที่แดดออก
<laughs> โอ้ทางนู้นก็กำลังปลูกนะท่านขา อ่ะทำไปเรื่อยๆ ไม่เร่งไม่รีบไม่ร้อน ทำไปเต้นไป แดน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 มังกรเต้นด้วยมังกรไหน เต้นยังไงเต้นยังไง ไอ้ยะไอ้ยะ โกโกวาชุดโกโกวาวะลูก ค่ะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านนะคะ แอดสู้ไหม
ไม่สู้
ฮะ
ไม่สู้
ไม่สู้ <laughs> โอ้ยเอาหัวเอาเอาเอาท้ายลงให้ถูกเด้อ เสียบไปเสียบมานะคะไม่ไม่ถูกข้างนะคะก็ไม่งอกอีกเนาะหรือยังไง ขึ้นอยู่มั้ง
ไม่รู้
<laughs>
อยู่แล้วก็ช่วยดี
ผู้ช่วย โอ้โหรู้จักจัดวางดีมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่ไปช่วยลูกอ่ะเดี๋ยวแม่ไปช่วยนะครับ มังกรเหนื่อยไหมลูก โอ้ยอยู่นะเออเดี๋ยวไปดื่มน้ำสิครับ ละชู้ๆนะ อะละขออาแม่ ยิ่งกว่าดำนานะคะท่านขา <laughs> ยิ่งกว่าดำนาไหมคะ
อ่อนบ่มือดี
พ่อแอดเคยดำนาไหมหวันเฮ้ย
โอ้ทำนาจนขี้เกียจทำหมดแล้ว
ทำนาจนขี้เกียจทำแล้วใช่ไหม โอ้ยเยอะไปไหมนั่น
ต้นมันเล็ก
ต้นเล็ก ต้นเล็กก็ขึ้นอยู่นะแทงเพยๆล่ะป๋าอย่าแทงแซงกระดอบล่ะ
เพิ่ม
แซงกระดอบแล้วเอาเกียร์ไปหอน ทางนู้นก็รู้จัดวางนะคะให้กับคุณพ่อเดี๋ยวดูก่อน โอ้โหแผนกจัดวาง นี่ค่ะ
กี่โมงกี่ยามแล้วนี่
อือหือ โอ้โห สู้ๆมังกร โอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าค่ะทุกท่านค่ะขอบพระคุณกำลังใจดีๆจากทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
น้ำมากเลยไปเอาน้ำ
จ้า
ไปเอาน้ำก่อน